ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
ร้องเพลงฟังหน่อย
อยากฟังเพลงคุณอยากฟังเพลงอะไรครับ
เอาเพลงที่แบบของแขกของเราวันนี้
อ้าวได้
โอเค
จำเก่งจะไม่เคยอมเธอ
เอ้ยไม่เคยลืมเธอ One day Tuesday Wednesday Thursday
แป๊บนึงนะมึงไปเป็นครูอนุบาลที่ไหนมาเนี่ยเหมือนสอนภาษาอังกฤษเด็กเลยเฮียเธอจะหมาที่เก่าหมาขี้เห่าที่
จากที่เรา ที่เก่า
เราอาจจะมากินที่เก่าอย่าอันนั้นก็อันเก่าอย่ามาจิ้มมั่วซั่วเดี๋ยวไม่ดูดเรา
อย่า แต่
เฮียอะไรวะเนี่ยไอ้เฮียเพลงเขาฮิตมากเลยเคยฟังไหมคิดแต่ไม่ถึง
เฮ้ยเพลงเขาฮิต เคยฟังเคยร้องด้วย
เฮ้ยเหรอ
Kiss
ยังไงนะ
kiss kiss
แป๊บนึงนะมึงฟังแผ่นเดียวกูปะเนี่ย
เชิญเขาเลยไหม
เชิญอ่ะใช้ไมค์ไวเลสเรียกหน่อย
จริงๆ อ๋อ
โอ้ย และณบัดนี้
และณบัดนี้
นี้
จะได้พบกับ
กับ
นักร้องชื่อดัง
ดัง
จากวง
วง
ทิล
ลี
ลี่
ลี
เบอร์
มึงรวบเลยสิ จะแยกคำทำเฮียอะไรล่ะคนฟังไม่รู้เรื่องอะไรข้างล่าง
กูรอเอฟเฟกต์มันย้อนอยู่
อยู่
ขอเชิญพบกับนักร้องชื่อดังทิลลี่เบอ
กับ ดัง ที่เบอร์
ร์
สวัสดีครับ ชื่อเติร์ดครับ จากวง TillyBirds ครับ ตอนนี้กำลังจะ 26 ครับ
เคยมีแฟนไหม
ไม่เคย
ไม่เคยมีแฟนเลยเหรอ
เฮ้ย
ไม่เคย ก็แบบเพลงพี่สแตมอะเพลงอะไรนะ
ส
ไปชอบใครก็เขาก็ไม่ชอบเราไม่ใช่
บู่ก้อนนั้น
ให้ตายสิพระผ่าเออ
อ๋อให้ตายสิพับผ่าคือเหมือนไปชอบใครแล้วเขาก็ไม่ชอบ
ใช่แล้ว
อ๋
เรา
ใช่ พอเขามาชอบเราเราก็ไม่ชอบเขา
อ
หรือไม่ก็แบบบางครั้งเราคุยกับใคร เราเจอใครแล้วแบบว่าเจอในจังหวะที่ผิดอะพี่ แบบจังหวะที่ไม่ใช่อะไรเงี้ย
อืม
ถึงแบบ
อืม
จะหมายสมมติว่า
เขาจะใช่สำหรับเราอะไรเงี้ยนะ
เราสามชาอยู่แล้วเขาแทงโก้มาอย่างเงี้ยเหรอ
เขาแบบว่าแทง
ตึกตาตึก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 อ๋อเราซาซ่าแล้วเขาก็แบบตึกตา
ไม่เราซอซ่าไหม อ่า อ่า
ไอ้เฮียแล้วมันเนี่ยมันเข้ากันไม่ได้อย่างเงี้ยมันเต้นแล้วมันก็แบบเหลื่อมกันไปเหลื่อมกันมาอย่างเงี้ยเหรอ
อ๋อมันไม่ได้ มันต้อง
ใช่ใช่
มีจังหวะถอนออกแหละ
ฮะ
เดี๋ยว
เขายังไม่ได้กันไง
อ๋อหมายถึงเขาทำความรู้จัก
นะ
อ่าช่วงแบบช่วงคุยใช่ไหม
กันอ๋อโอเค ช่วงคุย
แสดงว่ายังไม่ได้เสียตัวเลยใช่ไหมเสียตัวหรือยัง
เออ แล้ว
เบาะยังเบาะยัง
แล้ว
เบาะแล้วเอาเบาะแล้วเอาเบาะ
แล้วแล้วแล้ว
ไม่แต่เบาะแต่ไม่ได้บล็อกกับผู้หญิงที่เป็นแฟนเป็นอะไรอย่างนี้นะไป
แล้ว
บอกกับใครเพื่อนในวงเหรอ
บล็อกกับ
ไม่ใช่โอ้โหมีแต่ผู้ชาย
วงอันนี้ก็มีแต่ผู้หญิง
มีแต่ผู้หญิง
เนี่ยวงอันนี้ก็มีแต่ผู้หญิงยังเบาะกันเลย
ก็บอในวงพี่ก็บอในวง
โอ้เหรอโอ้เหรอ
โอ้ทำไมหน้าน้องเขาตกใจเหรอ หน้าหมอโอ้เหรอ
<laughs> แล้วตอนมัธยมอะไรอย่างเงี้ยไม่จีบสาวแบบมีสาวมาจีบงี้บ้างเหรอ
มัน จีบผู้หญิงมาเยอะเหมือนกัน <laughs> ช่วงมปลายแต่แบบเราแห้วไงใช่ใช่ใช่เออ
คือรู้สึกว่าแห้วมาตลอดก็เลยแบบไม่กล้าที่จะเข้าไปหาคนใหม่ๆอะไรอย่างงี้ป่ะ
จริงๆก็เข้านะพี่องแอปเลยก็เล่นนะ Tinder อะไรก็เล่น
โอ้คุณ
จริง
เหมือนกัน
ขยับเลิกจริงเหรอคุณเล่น
เหรอ
Tinder
จริงจริง
ปัดขวาด้วยเหรอปัดขวาด้วยเหรอ
เหรอ
ก็ถ้าชอบใครก็ปัดขวาสิ
โอ
เออ
้
แต่ว่า
แล้วไม่เคยได้เหรอจากแอปอ่ะ
ก็นี่ไงคนล่าสุดเขาได้จากในแอปนี้
แอปนี่เห
ใช
แล้วเขาคุ
รอ
่
ยเกือบจะได้เป็นแฟน
อ๋อไม่ใช่แอปนี้อีกแอปหนึ่ง
ฮะ
อีก
อีกแอป
โอ้
เอ้
หนึ่ง
มึงเล่นหลายแอปมันมีอะไรแนะนำให้
ยมีหลายแอปเหรอ
<laughs> มีสองแอปมีสองแอป
กู
เออ
Coffee Meets Bagel มันคือแอปที่คล้ายๆ Tinder แต่ว่ามันมีความแบบว่าตรงกว่าเราจะเจอใครที่กำลังหาแบบคนที่จริงจังแบบเราเยอะกว่าที่เคยใช้
ไอ้เหี้ยแล้วเดี๋ยวก่อนนะแล้วเราเอารูปเราไปลงโปรไฟล์อย่างนั้นนะแล้วคนไม่มาทักเราเหรอ
ก็มีคนจำได้บ้างแต่ว่าช่วงนั้นแบบคิดแต่ไม่ถึงมันก็เพิ่งปล่อยแล้วแบบอ่ะมันไม่มีผมใน MV อยู่แล้วไงก็คนก็จำได้บ้างจำไม่ได้บ้างแต่ว่าแบบคือแอปเนี้ยมันจะทักหาก่อนไม่ได้พี่มันต้อง match เท่านั้น ถึงจะทักได้
อ๋อก็คือเรากับเขาต้องตรงกันมันถึงจะได้คุยกันมันเป็นอย่างนั้นมันเป็นอย่างนั้น
ใช่ ใช่ใช่ตอนนี้ก็ลบไปแล้วนะ
แล้วคนล่าสุดที่คุณบอกว่าคุณคุยจากแอปเนี่ยคุยนานไหม
อันนี้คุยนานสุดอันนี้คุยเกือบ6 เดือนแต่ว่าก็เพิ่งโดนก็
โอ้ยนานนะเนี่ย
แต่ไม่เป็น
เพิ่งแบบเพิ่งเลิกคุยกัน
ไม่เป็นแฟนเหรอ
แฟนนะ มึงรู้ป่ะผู้หญิงบอกว่าอะไร
ใช่
บอกว่า
เดี๋ยวเรามานะไปทำงานก่อนเราหายไปเลย
เขาไม่เขาบอกว่าเฮ้ยแบบเดือนนี้เราขอหายไปทำงานเราก็แบบโอเคก็ไม่ได้อะไร
อ๋อเดือนนี้เขาพูดว่าเดือนนี้ใช่ไหม
ใช่เราก็แบบเราก็ทักไปบ้างอะไรเงี้ยแล้วเขาไม่ตอบอะไรเงี้ยเราก็เลยคิดว่าเออเขาคงยุ่งมากเราเลยแบบโอเคเราเลยแบบไม่ทักเลยไม่อะไรเลย
ระหว่าง6 เดือนเจอกันไหมเดทไหม
มี
ดูหนังกินข้าว
ใช่แต่ก็กินข้าวส่วนใหญ่
แล้วไอตอนดูหนังกินข้าวเนี่ยมันจับมือถือแขนไหมมันมีแบบ
skin มีก็มี skinship นะก็แบบว่าแต่ว่ายังไม่ถึงเราไม่ได้
ลวนลามเขาขนาดนั้นไม่
ถึงตรงนั้นอะไรเงี้ยไม่ได้
แป๊บนึงนะคือเขาไปกินข้าวดูหนังกันมึงอีนี้มึงจะมาใช้คำว่าลวนลามไม่ได้อีสัตว์กัน
ทุกวันนี้กูแยกไม่ออกแล้วการจับ
มึงอ่ะมึงจับกับกูอันนี้ลวนลาม
เล่นๆกัน
อ่ะใช่สิ
ลวนลามเหี้ยอะไรมึงก็ไม่อิดออดมันยอมนึกออกป้าเติร์ดนึกออกป้า
มึงระวังเหอะวันหนึ่งเดี๋ยวกูจับมึงคืนไอ้สัตว์
กูไม่ติด
กูติด
คืออย่างงี้เขาเป็น type ผู้หญิงที่บอกว่าไม่อยากมีแฟนไม่อยาก commit ไม่เคยมีแฟนเหมือนกันเขาบอกว่าเขาอยากทำงานก่อน
แล้วความเศร้าคือเขาบอกเลิกกันวันวาเลนไทน์นะเตอจะเอาเพลงที่แต่งอะไปให้เขาวันวาเลนไทน์
ใช่เหมือนแบบ
แต่งเพลงเขาด้วยเหรอ
ใช่
วันนี้ขนาดเรายังไม่เขานะ
โอ้พี่
ถ้าเขากลัวมึงเอาโฉนดบ้านไปให้แล้ว
เราแต่งได้เพราะว่าเราเอาเรื่องที่เขาเจอหรือเราเจอตอนที่อยู่กับเขาอะไรเงี้ยมาแต่ง
แต่ว่ามีผู้หญิงหนึ่งคนที่เขาเอามาทำเป็นหนังสั้นเลย
อ๋อ
เฮ้ย
แล้วก็ทำเป็นอัลบั้มเลย
เดี๋ยวนะผู้หญิงคนไหนที่เข้าไปอยู่ในชีวิตคุณแล้วจะมีผลงานแต่ละอันเหรอ
ไอ้เหี้ยแม่งเป็นคน
เคยได้ยินทวีตที่เห็นไหมครับว่าถ้าคบกับเด็กนิเทศแล้วผลงานที่เขาทำอ่ะแม่งจะเกี่ยวกับคุณหมดอะไรอย่างเงี้ย feel นั้น
ไอ้เชี่ยมันเป็นคนรักเอยมากเลยนะ
ผู้หญิงคนนี้ก็เจอมาจากแอปเหมือนกัน
อ๋อ
ใช่
ที่ทำหนังอะ
เหรอ
อันนี้มาจาก Tinder
หมดเลยเหรอทุกคนที่คุณเจอตอนในช่วงเนี้ย
มา ส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่
ครับ
ได้เพลงมากี่เพลง
เล่นแอป
ได้เพลงโอ้ได้เยอะมากได้แบบได้มัน8เพลงอ่ะ
จริงปะเนี่ย ฮะ
จากบั้มเก่าแล้วบั้มใหม่อ่ะบั้มเก่า4เพลงบั้มใหม่3 4เพลง
อุ้ยไม่ได้นะ
เดี๋ยวก่อนนะแล้วเป็นเพลงสมหวังหรือว่าเพลงแบบ
เอาฟังหมดเลย
มีเพลงอะไรบ้างนะที่เรารู้จักกัน
จะมีคนที่มีความหมายเพื่อเรื่องดีๆเขาเป็นใครฉันไม่ใช่คนที่ใช่ถ้าบ้านใหม่จะมีปลายนิ้วไม่รู้สึกให้กอดของฉันบอกทุกอย่าง
แค่ปลายนิ้วก็ไม่รู้สึก
เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่ได้
ไม่ใช่
คนละเพลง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 
อ๋อ
ของมึงอะโคนนิ้วยังไม่รู้สึกเลยเอาจริงๆ
เอ้ยอยากรู้ทำไมถึงเป็นปลายนิ้วอะคืออะไรอะ
นี่ไงโทรศัพท์เพลงมาร้องว่าใบหน้าเธอ นั้นใกล้เพียงปลายนิ้วมือเหมือนแบบเราใกล้เขาได้แค่หน้าจอโทรศัพท์
โอ้ยเป็นคนโรแมนติกโคตร
อะไรเงี้ย อะไรแบบนั้น
คือคุณไปเล่นคอนเสิร์ตอะคุณไม่เจอแบบช้างเผือกมาแบบอะไรอย่างงี้มั้งเหรอวะมันต้องมีมั้งดิ
มีแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นคนที่เมาเรากลัวว่ามันจะเกิดอะไรไม่ดีอะพี่ผลที่ตามมาอะไรเงี้ย
คือไม่ชอบความสัมพันธ์ที่ฉาบฉวยถูกไหม
คือผมไม่ได้เป็นคนที่ตามหาแบบว่าไม่ได้คนที่ต้องการเซ็กส์หรืออะไรแบบอย่างนั้นนะคือแบบ
พวกพี่ก็ไม่ได้ตามหานะไม่ได้ต้องการเซ็กมันเซ็กมันมาหาเอง
ต้องการความ
มันหลอกหลอนเหรอ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
มันหลอกหลอนไหมมันหลอกหลอนเหมือนดวง
มันไม่ได้หลอก
เ
วิญญาณ
หลอนนะ
ราพี่ก็ตามไป
มันแต่มันมีนอนละเมอนะมันมีนอนละเมอนะ
เออนอนละเมอ เออเฮ้ยเฮ้ย
ปาโมดค่ะ
มันเหมือนแบบวิญญาณอยู่ข้างๆอ่ะลืมตามมาแล้ว เฮ้ย
แล้วมันเคยสิงมากเคยสิงมาก
โอ้ยอำ
เอออำเลย
แม่งเหมือนนอนเรานอนแล้วเรากระดิกตัวไม่ได้อ่ะ
อำแล้วมีขย่มด้วยบางที
ไม่มันทีไม่ได้อำเดียวแม่งอมด้วย
เฮ้ย
เวลาเดินนอนอยู่อย่างเงี้ยแล้วเราแม่งดิ้นแบบเฮ้ยเขาเรียกว่าอะไรกึ่งหลับกึ่งตื่นเวลาเราเล่าเรื่องผีอะ
เออกึ่ง แล้วพอ
วันนั้นนะครับพี่ป๋องผมคือกึ่งหลับกึ่งตื่นแล้วผมลืมขึ้นมาแล้วผมรู้สึกว่าผ้าห่มมันนูน
เฮ้ย
ผ้าห่มมันนูน
เออมันเหมือนแบบมีอะไรคืบ
อยู่ดี มันเหมือนมันมีแบบเธอคลืบคลานเข้ามาอย่างเงี้ย
มา
ไม่ให้รู้ตัวก่อน
มันขึ้นแล้วมันก็แล้วผมก็รู้สึกอีกทีรู้สึกตัวอีกทีนึงผมขยับเนื้อขยับตัวไม่ได้แล้วครับเพราะว่าผมโดนล็อกอยู่ผมรู้สึกว่าเหมือนมีคนอีกคนนึงอะกดทับร่างของผมอยู่
เฮีย
ผมพยายามดิ้นแล้วครับแต่มันดิ้นไม่หลุดเพราะว่าเขาเอาขาหนีบเชิงกรานเราไว้
เชิงการไว้
ล็อกไว้เลย
แล้วสุดท้ายคุณ
ล็อกไว้เลย
ไม่ตอนเราดิ้นอ่ะเราดิ้นข้างบนหรือดิ้นข้างล่าง
ทำไง
ไม่ ผมไม่ดิ้นเลยผมดิ้นไม่ได้ผมแค่เอวผมสั่นอย่างเงี้ย แล้วก็ผมรู้สึกอีกทีก็คือ
อ๋อโอเค
แล้วก็หลับ
โอเค ที่จริงอ่ะเขามีเรื่องหนึ่งที่เคยเจอเรื่องราวโหดๆมาก่อนอ่ะกระเทือนใจสุดๆ
ใช่ ซึ่งเราก็ติดตามอยู่เพราะว่าผมเห็นเขาใน Twitter ก็เลยจะเข้าไปให้กำลังใจอยู่เลยว่าแบบเฮ้ยสู้
นั่นก็คือเป็นเรื่องของครอบครัว
สู้ ถูกต้อง
เรื่องของคุณพ่อคุณแม่อันนี้เติร์ดเล่าให้ฟังได้ไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้น
ช่วงวันเกิดผมปีที่แล้วผมเป็นเจเพศพอดีแล้วก็แม่ก็เป็นมะเร็งปอด แล้วเป็นแบบเป็นมะเร็งปอดขั้นสุดท้ายเพราะว่าโรงพยาบาลวินิจฉัยไม่ละเอียด แล้วแบบมันก็ลุกลามอ่ะคือจริงๆอ่ะเจอก้อนมะเร็งอ่ะตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแหละถ้ากินยารักษาตอนนั้นมันก็ตอนนี้เขายังอยู่อ่ะอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ไม่ทันแล้วก็เขาก็ไปก่อนแล้วก็ก่อนหน้าแม่ผมไปก็หมาผมก็ไปก่อน
ก็มีสิทธิ์จะหาย
<laughs> หมาผมก็เสียเหมือนกันแล้วเป็นมะเร็งปอดเหมือนกันอะไรเงี้ย
ฮะ
หมาเป็นมะเร็งปอดตายเหมือนกันใช่มะเร็งปอดขั้นสุดท้ายหมาผมเคยเป็นตรงเต้านมแล้วก็ย้ายไปตรงปอดมั้ง
หมาก็เป็นเหรอ
อ๋อมันลาม
ก็ช่วงปลายปีเหมือนป๊าก็คือป๊าเป็นโรคซึมเศร้าโรคซึมเศร้าคือแบบอันนี้แบบอยากบอกทุกคนด้วยว่าแบบคนที่เป็นโรคซึมเศร้าคือ ไม่ควรอยู่คนเดียวไม่อยากแบบพยายามให้เขาอยู่คนเดียวแล้วถ้าเขารู้สึกว่าเขาอยากจะไปหรือเขาอยากจะแบบอยากจะไม่อยู่แล้วอะไรเงี้ยคือแบบเขาไม่ผิด
ต้องอยู่ใกล้ชิดใช่ไหม
เพราะว่าเขาเป็นโรคแล้วเขาต้องรักษา
อืม
นั่นแหละเขาแล้วปาเขาก็มีเรื่องโควิดด้วยอ่ะเศรษฐกิจมันก็ไม่ดีโน่นนี่
อืม
เรื่องแม่ด้วย
นั่นเรื่องเงินเรื่องแม่ก็หลายอย่างเขาก็เลยแบบว่าไม่ไหวเขาก็เลยแบบแบบ ขอไป เราก็แบบ เราก็ช็อกเหมือนกันแต่ว่าก็ต้องปรับตัวกลับมาคิดถึงเรื่องตัวเองแหละเราจะอยู่ยังไงเราจะไปอยู่ที่ไหน
อืม
เราจะใช้ชีวิตต่อไปยังไงเราจะแบบเรื่องแบบบ้านเรื่องรถเราจะทำยังไงต่ออะไรเงี้ยเหมือนแบบมันเหมือนเริ่มใช้ชีวิตตัวเองจริงๆอ่ะเพราะว่าแบบไม่มีป้าไม่มีแม่แล้วอะไรเงี้ย
อืม
แต่ใช้ชีวิตมาได้ดีมากนะด้วยแบบไม่รู้ว่าอะไรหลายๆอย่างอ่ะเป็นเด็กที่เดินอยู่ในเส้นทางที่โคตรดีอ่ะเป็นเด็กบางคนเขาอาจจะรู้สึกว่าอุ้ยนี่มันคือปัญหาทำตัวเป็นปัญหาไปแล้วแต่ว่าเขาโอเคอ่ะ
แต่ว่าน้องๆต้องดูเติมเป็นตัวอย่างตรงที่ว่ามันเข้มแข็ง
ใช่ คือทุกปัญหา
คือเขาไม่ได้ต้องการความสงสารเขาแค่อยากจะให้เห็นว่าเฮ้ยเขาเข้มแข็งแล้วเขาดูแลตัวเองได้
ปัญหานี้มึงอาจจะล้มชีวิตเขาก็เป็นปกติแล้วเขาก็ทำงานได้ตามปกติด้วยแล้วก็มีเพลงที่ดังด้วย
ใช่ใช่ อันนี้เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมนะเด็กๆควรเอาเป็นตัวอย่างคือ
แต่เขาไม่มีเมียเนี่ยเรื่องเดียว
ใช่ อยากรู้สเปคจังเลย
ยากไหมสเปคอะ
ไม่อยากเราอยากหาคนที่แบบจะอยู่กับเราทั้งในยามตอนที่ไม่ดีกับตอนที่ดีแบบอยู่กับเราไปตลอดอะไรเงี้ยอะไรแบบนั้นแบบไม่ได้ต้องการแค่แบบแก้เหงา
อ่า
แล้วก็หายไป
อะไรเงี้ย อะไรเงี้ยสเปคก็
สเปค
เป็นคนที่แบบเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆเล็กตัวเล็กกว่าผม
ตัวเล็กเราสูงเท่าไหร่เราสูงเท่าไหร่
อ่ะ เติร์ดสูงเท่าไหร่
167
ก็ประมาณ 155 160ประมาณนี้
หมวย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 
หมวย
กับตัวผู้หญิงตัว
หมวยห
หมวย
เล็กน่ารัก
มวย
ขาวขาว
ขาว
taste เพลงดีพูดภาษาอังกฤษได้
ชอบอวย
อวยคืออะไรอ่ะ
ๆอวยคมอวยคม
เป็นคน โอ้โห
ตัวตี
เป็นคนแพ้แบบแพ้คนที่แบบชอบชมอะไรอย่างเงี้ย
แพ้คนอวยคม
แพ้เดี๋ยวก่อนนะแพ้คน
อันนั้นทุกคนน่าจะแพ้อยู่แล้ว
เดี๋ยว
คือหมายถึงว่าเวลาเขาไปดูคอนเสิร์ตคุณหรือว่าได้ฟังผลงานคุณอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคุณรู้สึกว่าแบบเฮ้ยถ้าเห็นคุณค่าผลงานเราเราจะรู้สึกดี
ก็ ใช่
อ่ะ
อ่ะสมมตินี่เป็นแฟนชมเขาหน่อยสมมติ
อุ้ยเธอเพลงจำเก่งอ่ะอุ้ยแม่งดีทุกท่อนเลยอ่ะชอบตั้งแต่คำว่าจำได้รู้เก่ง
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ นี่น้องมันรู้นะ อันไหนจริงอันไหนปลอมอ่ะมันโตแล้วนะ
ดูออก
ดี
ต่อเมื่อเขาชอบนะถ้าเขาไม่ได้ชอบอะไรเราก็เข้าใจใช่เราไม่ได้อะไร
อ่ะ ก็สามารถพูดตรงๆได้ เทสเพลงดีคืออะไรสมมติเขาฟังสุนทราภรณ์มาตลอดชีวิตอย่างเงี้ยสมมตินะ
ไอ้เหี้ยฟังฟอเฟื่องฟ้าอย่างเงี้ยเหรอ
เฮ้ยไม่อะไรทุกคนแบบเราสามารถเปิดโลกให้เขาได้เราสามารถแบบแนะนำได้ว่าเฮ้ยถ้าชอบแนวนี้ลองฟังเพลงนี้ไหมลองฟังวงนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อายุ
แก่กว่าก็ได้เด็กกว่าก็ได้เท่ากันก็ได้
กี่ปีประมาณ
พอแม็กซ์สุด4
มาแก่กว่าแล้วก็คลิกมันก็ไม่เป็นไปได้ถูกป่ะไม่ได้ก็ไม่ได้จำกัดตรงนี้
ใช่ใช่ใช่
ชอบมีอาชีพอะไรที่ชอบป่ะ
ถ้าทำงานแบบใกล้ๆ feel กันก็ดีเหมือนแบบว่าแบบอยู่ในวงการหรือแบบเป็นครีเอทีฟหรือพวกนี้ไม่รู้เหมือนกันอะไรพวกเนี้ย
ฟรีแลนซ์อะไรอย่างนี้ก็ได้อยู่ ข้อดีข้อเสียหน่อยข้อดีแรกที่พี่รู้สึกได้นะรักเอยสัส
ใช่สองข้อดีคือเขาไม่คุยสเปะสปะแต่มันเป็นข้อดีนะหมายถึงว่าสมมติว่าคุณจะต้องมีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาอยู่ในชีวิตคุณอ่ะเขาจะรู้เลยว่าต่อให้คุณไปทำงานแบบร้องเพลงหรือไปออกคอนเสิร์ตคุณก็ไม่ใช่คนแบบสเปะสปะไปเรื่อยไงนึกออกป่ะคือชอบแล้วชอบเลยอะไรอย่างงี้
อืม
ข้อดีก็ไม่พูดคำหยาบ
เดี๋ยวก่อนไอ้เหี้ยเดี๋ยวจะหาว่านี่กระแดะเขาพูดได้นะแต่เขาเลือกที่จะไม่พูดคือเขาจะใช้เมื่อโอกาสจำเป็น
ไม่ใช่เดี๋ยวแบบว่ามึงไปขุดแบบวิดีโอที่เขาเล่นบนเวทีแล้วแบบเราไหนบอกไม่พูดไงคือเขาพูด
ใช่ ใช่เขาพูดแต่เขาใช้เมื่อจำเป็น
คืออยู่กับเพื่อนก็พูดบ้างแต่แบบพูดแบบเอาตลกอะพี่อะไรเงี้ยไม่ได้แบบว่า
ใช่
แต่ถ้าเป็นชีวิตประจำวันปกติเขาไม่
พูดกับเพื่อน
เขาไม่ค่อยพูด
พูด เขาก็พูดดี
ข้อดีมีอะไรอีก
เก่ง
ใจเย็นไหมเป็นคนใจเย็นไหม
พอสมควรนะพอสมควร
ชอบขับรถไปรับไปส่ง
ใช่เป็นแก๊ปของเพื่อนคือแบบเคยส่งเพื่อนคืนหนึ่ง8 คนตั้งแต่ตีสอง
คุณว่างเหรอหรืออะไร
คือเราไม่กินเหล้าไงพี่ไม่ค่อยชอบกินเหล้าอะไรเงี้ยแล้วเพื่อนก็กินแล้วเราก็แบบเอาฟอร์จูเนอร์ไป
อ๋อแต่คือคุณก็นั่งอยู่ในแก๊งได้อะแต่ว่ามึงก็กินไปเลย
แต่ว่า
แล้วมึงก็วน
เดี๋ยวกูส่ง
ถ้ากินก็กินได้นะแต่ว่าวันนั้นต้องไม่ขับรถแต่ว่าวันที่ขับรถก็แบบว่าเราไม่กินเราก็ไปส่งเพื่อนก็แบบคือวันนั้นอ่ะอยู่ส่ง8
ส่ง
คนแล้วว่าแต่ละคนแม่งอยู่คนละที่หมดเลย
มึงน่าจะขับรถตู้นะพี่ว่ามึงไปรถตู้เลยแล้วมึงก็ไป
ไม่จริงๆเนอะวงมึงไม่ต้องเป็นรถตู้เครื่องก็ได้รถเครื่องอ่ะมึงขับเอง
อีกอันหนึ่งข้อดีของเขาคือดีที่สุดที่กูรู้สึกเขาเป็นคนมองโลกในแง่ดีและเป็นคนมีความสุขมากๆในชีวิตอะทั้งที่บางทีเขาอาจจะเจอเรื่องหนักหนา
คนดีมาก
ไม่เขาเข้มแข็งเข้มแข็ง
สาหัสมา เข้มแข็ง
แล้วก็รับผิดชอบเพราะว่าตอนนี้เขาก็คือไม่มีคุณพ่อคุณแม่แล้วเขาต้องดูแลตัวเองฉะนั้นเนี่ยทุกวันนี้เขาจะรับผิดชอบตัวเองมากขึ้นรวมไปถึงคนที่เข้ามาเนี่ยเขาก็สามารถรับผิดชอบได้ด้วยเพราะเขาก็โตเป็นผู้ใหญ่แล้ว
ใช่ ข้อเสียมาเลย
ข้อเสีย
บางครั้งก็ขี้เกียจมากสมมติเราเล่นติดกันหลายวันอะไรเงี้ยแล้วแบบเฮ้ยวันนี้ได้พักแล้วแต่แบบมันต้องมีอะไรต้องทำอยู่อะบางครั้งก็ไม่ได้ทำแล้วก็ไม่ค่อยว่างเพราะว่าพองานเยอะปั๊บอะไรเงี้ยแล้วก็จะเจียดเวลาไปเจอไปอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ง่าย
ทำงานใช่ไหม ไม่แต่คุณเป็นคนที่แบบถ้าสมมติคุณทำงานคุณห้ามแฟนมายุ่งป่ะหรือว่ามาได้
ๆมาได้
โอ้ก็ไม่แย่โอเคเขาไม่ติดนะ
คือแบบ ถ้าจะมาดูก็มาดูได้ถ้าจะมาแบบเฝ้าอัดเพลงก็มาได้แต่สมมติถ้าเล่นต่างจังหวัดอย่างเงี้ยเนี่ยก็ไม่ได้เลย
อาจจะลำบากหน่อย
ใช่ใช่เป็นคนชอบจัดห้องจัดบ้านไม่ค่อยชอบสกปรกไม่ชอบไม่ทิ้งขยะอะไรเงี้ยก่อนจะออกจากห้องเงี้ยเพราะผมต้องพับซึ่งบางครั้งมันก็แบบว่าอาจจะทำให้ใครรำคาญได้เหมือน
เป็นคนเนี้ยบ เก็บเงินเก่งไหม
ใช้เงินไม่ได้เก่งขนาดนั้นอย่างช่วงนี้ไม่ค่อยมีไงก็จะไม่ช็อปเลย
ขี้หึงไหม
เดี๋ยวเขายังไม่เคยมีแฟน
ยังไม่รู้ไงยังไม่เคยเจอสถานการณ์อ่ะ
เนอะ เออว่ะ
มันตอบไม่ได้พี่
แต่งตัวโป๊ได้ไหมถ้าสมมติมีแฟนแฟนแต่งตัวโป๊ได้ไหม
ได้นะ
แบบไปดูเราแล้วก็แบบเสื้อในกางเกงใน
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โถไอ้เฮียนั่นคนบ้าอะไรไอ้เฮียคนเฮียอะไรมันจะ
ลงเลป่ะพี่อย่างงี้ป่ะ
ลงเลก็ไม่ใช่ในเกงในอย่างน้อยก็เป็นชุดว่ายน้ำแล้วก็ว่ากันไป
งาน festival ไง
แม่ อยากจะตัดลิ้นเหลือเกิน โอ้อีสัตว์ ถ้าสมมติว่าชอบโอ้ชอบมากตอนนี้เขาไม่เล่นแอปแล้วนะเลิกไม่ต้องไปโหลดแอปนะไอ้เฮีย
ไปดูคอนเสิร์ตเขาก็ไม่เอาอ่ะ ปัญหาก็คือแอปไม่เล่นไปคอนเสิร์ตไปยืนรอให้ก็ไม่อีก
ไปร้านเหล้าก็ไม่ได
เป็นคน้พูดตรงมากเลย
แป๊บนึงนะไปยืนรอแล้วก็ไม่ ชีวิตกูไม่เคยเจอนะ
ถ้าเขาจะ
ชีวิต
ยืนเฉยๆเขา
เขาใจ
เหรอ
ไม่ใช่มึงไม่เคยเห็นเนาะเนี่ยแบบเนี้ยที่แบบไปยืนอยู่ข้างหน้าเวทีแล้วก็แบบ
ไม่เขาอาจจะชื่นชมเฉยๆมึงอย่าเอาชีวิตมึงไปเป็นมาตรฐานคนอื่นอีนี้ งี้น่าจะอยากเจอที่ไหนถ้าไม่จะคอนเสิร์ตอะกลางวันไปไหนปะ
ไปฟิตเนสที่แถวแจ้งวัฒนะ
ถ้าห้างอะ
เซ็นแจ้ง
hang out ที่ไหนบ้างส่วนใหญ่
น็อกน็อก BKK อารีซอย7
ห้างล่ะนอกจากเซ็นแจ้งมี
สยาม
แล้วขับแก๊ปไหม เห็นชอบขับรถไง
ถ้าจะให้ไปขับจริงเหนื่อยไม่เอา
มึงส่ง8 คนมึงยังบ่นอีกเหรอเนี่ย
คืนนั้นมันจำเป็นพี่
โอเคโอเค
คืนนั้นแม่งมันจะอ้วกรถผมแล้วพี่ให้ผมไปส่งมาเถอะ
ก็คนน่ารัก take care คน
เปิดวาร์ปหน่อยเปิดวาร์ปหน่อย IG ชื่ออะไร
ครับ
IG
ครับ
2 ND นะครับ second underscore 2ตัวแล้วก็4 th 4
อ่าฮะ
คือระหว่างที่2กับที่4ก็คือที่3คือเติร์ด
อ๋อ
นี่ก็กูจะหาชื่อมึงเจอ
ทวิตเตอร์ล่ะทวิตเตอร์ล่ะ
Twitter เหมือนกันชื่อ IG Tweet TikTok Clubhouse Facebook เหมือนกันหมด
ชื่อเดียวหมด โอเคโอเค
โอเค
ยกเว้น YouTube ชื่อเติร์ด Tilly Birds
โอเค
โอเคแล้วเพจวงล่ะ
Tilly Birds IG Tweet Facebook TikTok ก็มีครับ ก็ตามมาได้แล้วก็
เป็น Tilly Birds หมดเลย
ส่วนใหญ่แอดมินจะ active ทวิตกับ IG
แล้วตอนนี้มีเพลงใหม่ป่ะมีเพลงใหม่ป่ะ
เพลง มี
เพลงใหม่มีเพลงชื่อเพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อนครับ
อีกแล้วเหรอเพลงอะไร
featuring มิลลิด้วย
โอ้มีแรป
แล้วเราไม่เอาเขามาแรปเอาเขามาร้องเพลงเฮ้ยน้องน้องร้องเพลงเพราะมากพี่แล้วน้องเก่งน้องแต่งเองหมดเลย
อ้าว อ๋อ ใช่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 
อ๋อรอ
คือเก่งแบบเก่งสัตว์
อ่ะสักฮุกหนึ่งได้ไหมสักฮุกหนึ่ง
อะไรนะถ้าเธอให้ฉันเป็นเพื่อนเล่นอย่าเล่นเกินว่านั้นได้ไหมถ้าฉันเล่นเกินเส้นไปเธอรับได้ไหมช่วยบอกฉันสักทีว่าที่ฉันยืนเธอยืนที่เดียวกันไหม หยุดเล่นเกินเพื่อน
แล้วเร็วๆนี้จะมีคอนเสิร์ตไหมคะ
ยังไม่รู้มีคอนเสิร์ตไหมแต่ว่าเดี๋ยวจะมีอัลบั้มเต็มปล่อยก็
ว้าวรอฟังรอฟัง
เร็วนี้แล้วก็ปีนี้ปล่อยเพลงเยอะมาก
มีเพลงคนเก่าๆอยู่ในอัลบั้มนี้ด้วยไปหา
จริงๆในอัลบั้มนี้มีจริงๆมี2เพลงแต่ว่าจาก2คน
เอาแล้วขอบคุณสถานที่ครับผม Move On เอกมัย63
อ้าววันนี้ขอบคุณน้องเติร์ดด้วยค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณคร
ขอบคุณนะค
นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะ
ับขอบคุณ
ะ
ครับขอบคุณนะครับขอ
ครับขอบคุณ
ให้เพลง
ให้อัลบั้ม
ครับขอบคุณ
ดังๆรอฟังเพลง
ขายดี
ครับสาธุครับ
อยู่
ครับผม
แกจีบเราหน่อยเราอ่อยไม่เป็น
เฮ้
แยดดอเว้ย
ย